สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก Mathineehandmade นะคะ พี่แนะนำหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้ถักจากโครเชต์นะคะ ถักจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนมาจบงานตรงจุดศูนย์กลางนะคะ เทคนิควิธีการถักจะลำดับการถักเหมือนกับการถักนิตติ้งนะคะ เพราะว่านิตติ้งเราจะถักจากข้างล่างขึ้นข้างบน ขอบหมวกนะคะ วิธีถักขอบหมวกตรงนี้เป็นวิธีถักขอบหมวกแบบที่3นะคะ ลิงก์การถักขอบหมวกนะคะ พี่จะลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไปดูได้วิธีทำนะคะ แล้วก็ ถ้าจะติดปอม การทำปอมปอมพี่ก็จะติดลิงก์ไว้เหมือนกันนะคะ หมวกใบนี้นะคะ ลายที่ใช้ถัก เป็นดอกไม้3กลีบ ถักจาก F ดึงขึ้นมาเหมือนลายฟูฟูนะคะ ได้ลายออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเป็นเลเก้แล้วให้ย้อยด้านหลังก็ถักให้สูงกว่านี้ก็ได้ นะคะ หมวกใบนี้จะจบตรงกลาง เทคนิคการจบงานจะเหมือนกับนิตติ้ง ใช้วิธีลดหลักเข้าช่วย นะคะ หมวกใบนี้สวยค่ะ ยืดหยุ่นนุ่มอุ่นสบายนะคะ ลายสวยไม่ซ้ำใครนะคะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมพรมอีเกิลนะคะ เส้นขนาด4 ply เวลาถักจะถักเส้นเดียวนะคะ รหัสที่พี่ใช้คือรหัส542นะคะ ไหมจะใช้ประมาณ130 กรัมเนี่ยค่ะ ใช้กลุ่มกับอีกนิดนึงนะคะ ไม่เปลืองไหมนะคะ ถักเส้นเดียวนะคะ เข็มโครเชต์ที่พี่ใช้นะคะ พี่ใช้เข็มทอง2หัวยี่ห้อทิวลิป หัวที่พี่ใช้คือ 6/0 นะคะ ใช้เบอร์อื่นได้ไหม ใช้ได้นะคะ แต่งานคุณจะไม่เหมือนกับต้นแบบที่คุณเห็น ดีที่สุดก็คือไหมกับเข็มเหมือนกับต้นแบบนะคะ แล้วคุณจะเห็นชิ้นงานเหมือนในคลิปที่คุณดูค่ะ จะแตกต่างกันออกไปก็ตรงแค่แรงมือนะคะ ถ้าคุณใช้แตกต่างจากต้นแบบที่พี่ให้ดูแบบนี้ คุณต้องคำนวณเองนะคะ เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์เรามีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักหมวกใบนี้เลยค่ะ สำหรับหมวกใบนี้นะคะ พี่จะเริ่มงานโดยการถักขอบหมวกแบบที่3 การถักขอบหมวกแบบที่3นะคะ ลายออกมาจะเหมือนกับลายลูกฟูกเล็กนะคะ ต้นแบบนะคะ พี่จะเริ่มต้นด้วยโซ่8 แล้วก็ถักยาวออกมาจนได้ความยาวตามต้องการ ความยาวนะคะ ให้เราวัดตรงรอบศีรษะเรานะคะ ลบออก3เซนนะคะ ถ้าต้องการกระชับ ถ้ากระชับมากกว่านี้ก็ลบออกประมาณ4เซนได้นะคะ ได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ ลิงก์วิธีการถัก ขอบแบบที่3นะคะ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตรงคำอธิบายค่ะ เดี๋ยวพี่ลงลิงก์ไว้นะคะ หลังจากที่เราได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้แล้ว เราเย็บต่อแล้วนะคะ หน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้ เราจะเริ่มถักงาน โดยการถัก X นะคะ ต้นแบบนะคะ ของพี่จะขึ้นทั้งหมด90หลัก เราจะถัก x รอบตรงด้านบนตรงนี้นะคะ บนขอบตรงนี้ให้ได้90หลักนะคะ ลายมันจะหารด้วย6ลงตัวนะคะ ถ้าคุณจะเพิ่มหรือลดขนาดนะคะ ตัวรอบแรกแถวที่1นี้สำคัญที่สุดนะคะ ตัวจำนวนรวมของ x จะต้องหารด้วย6ลงตัวนะคะ เวลาเราถักนะคะ x จะขึ้นด้วยโซ่1แล้วเราก็ถักวนค่ะ วิธีคำนวณนะคะ ให้เราพับครึ่งแบบนี้ เวลาเรารื้อจะได้ไม่รื้อเยอะ นะคะ แล้วก็หา marker หรือไหมต่างสีค่ะ mark ไว้ว่าพอเราถักถึงครึ่งตรงนี้นะ90หาร2มันต้องได้45เวลาเรารื้อจะได้รื้อไม่เยอะ นะคะ ก็ถักจากตรงนี้มาคำนวณให้ได้45แล้วอีกฝั่งได้45 45บวก45ก็จะได้90นะคะ เราก็ถัก x วนรอบ เวลาเราถักข้ามช่องแบบนี้นะคะ มันสามารถถักเพิ่มได้ ถ้าเราต้องการเพิ่มห่วงเราก็ถักลงไปในช่องเดียวกัน แล้วถัก 2x แบบนี้ นี่นะคะ รอบแรก เราก็ลองนับก่อน นับช่องข้างบนเราก่อน ว่าตั้งแต่ช่องตรงนี้ ที่เราเริ่มต้นเนี่ยค่ะ นับหลักมาถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่ แล้วเราจะเพิ่มเป็น 2x กี่หลักนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมานะคะ ถัก x วนรอบ x คือคอทอ เวลาถักอย่าถักลงตรงข้างบนนี้นะคะ ให้ถักลงตรงช่อง ถ้าต้องการเพิ่มก็ถักซ้ำลงไปที่ช่องเดิม แบบนี้นะ ถักวนมานะคะ แล้วก็นับหลักให้ได้90ค่ะ แถวที่1ของการถักลายนะคะ เราจะถักโซ่1แล้วก็ถัก x วนรอบให้ได้จำนวนออกมาทั้งหมด90หลักนะคะ พอเราได้ครบ90หลักเสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อตรงนี้ เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น ตรงโซ่1นะคะ ขึ้นโซ่1นะคะ แล้วก็ถัก x ตรงนี้เดี๋ยวจะเริ่มถักลาย ทีนี้เวลาที่เราถักอะค่ะ เนื่องจากจำนวนตรงช่องที่เราถักลงไปเนี่ย มันน้อยกว่าจำนวน x ที่เราถัก เวลาเราจะเพิ่มนะคะ ก็เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าให้ทำ marker ใส่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วนับหลักตรงนี้ค่ะ นับหลักที่เป็นลอนของเราตรงนี้นะ พอเรานับลอนแล้ว เราก็เอาไปลบกับจำนวนที่เราต้องการถัก นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มเราก็เฉลี่ยเพิ่มนะคะ อย่าเพิ่มเป็นกระจุก อย่างของพี่เพิ่มโดยการถัก2เนี่ยค่ะ ถัก x 1 x 2แล้วก็เพิ่มเป็น v x 1 x 2แล้วก็เพิ่มเป็น v นะคะ งานมันจะไม่กระจุก มันจะกระจายทั่วอันแบบนี้นะคะ แล้วก็นับให้ได้90พอดีนะคะ พอครบ90เสร็จแล้วเราก็เชื่อมงานออกมาหน้าตาจะเป็นแบบที่เห็นนี้นะคะ เริ่มงานโดยการถักโซ่1แล้วก็ถัก x เราจะเริ่มงานนะคะ แถวที่1นะคะ ขึ้นด้วย หลังจากถัก x เสร็จแล้วขึ้นด้วยโซ่1หลักเราจะใช้6หลักต่อ1ลายนะคะ เวลาเรานับนะ1 2 3 4 5 6นี่นะคะ เราจะใช้6หลัก6โซ่แบบนี้ต่อ1ลาย เวลาเราถักลายนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้ว ให้เราเว้นตรงนี้มาสองนี่นะคะ นับหนึ่งนับสองลงตรงนี้นะ เราจะถักลายพับนะคะ พับดึงแบบนี้ สามครั้งค่ะ เป็นทีนะคะ ทีดึงแบบนี้นะคะ ทีแล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึงนี้นะคะสามครั้งแล้วรวบ รวบเสร็จแล้วต่อด้วยโซ่สอง พันหัวเข็มนะคะ ลงไปที่เดิม ดึงขึ้นมานิดนึง สามครั้งค่ะ รวบค่ะ แล้วก็โซ่ สอง อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นพับสามกลีบนะคะ นี่นะคะ พอรวบเสร็จแล้วตรงนี้โซ่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะถัก X ลงไป หน้าตางานออกมาจะเป็นแบบนี้ ต่อนะคะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มนะคะ ลงไปดึงค่ะ สามครั้งนะคะ รวบ แล้วโซ่สอง พันหัวเข็ม นี่นะคะ รวบ โซ่สอง พันหัวเข็มแล้วลงไป ดึงทีสามครั้งแบบนี้นะคะ รวบ โซ่หนึ่ง งานออกมาจะหน้าตาแบบนี้ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ จะได้ออกมาเป็นดอกพับตัวนี้ค่ะ ทั้งหมด15ดอกเรียงรอบ เวลาถักพับนะคะ ดึงขึ้นมานิดนึงแบบนี้ ไม่ต้องดึงสูงมากนะคะ คั่นด้วยโซ่นะคะ โซ่สอง รวบนะคะ โซ่ ถักวนมานะคะ ปิดงานแถวลายนะคะ แถวที่หนึ่ง หลังจากที่เราถัก อันนี้เป็นดอกที่15นะคะ ตรงนี้คั่นด้วยโซ่หนึ่ง งานจะจบลงตรงที่เราเริ่มต้นตรง X นะคะ ดึงผ่าน หน้าตาของ แถวลายแถวที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ ของพี่ได้15ดอกพอดีเป๊ะนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สอง แถวที่สองเราจะขึ้นตรงกลางตรงนี้นะคะด้วยโซ่3แล้วก็ถัก F นะคะหรือพอหนึ่งคอลงไปที่เดิม ขั้นด้วยโซ่2นะคะแล้วถัก X นะคะลงบนกลีบที่สอง นี่นะคะโซ่2พันหัวเข็ม ถักลงไปตรงกลางของ X นี้นะคะ ถักลาย F หรือพอหนึ่งคอ3ครั้ง ตอนที่เราเริ่มโซ่3แล้วถักแค่ครั้งเดียวนะคะเดี๋ยวตอนงานวนกลับมาเราจะมาปิดอันที่สาม อันอื่นจะถัก3หมดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่2ถัก X ค่ะลงบนกลีบที่สอง โซ่2ตรงนี้ ถัก F นะคะหรือพอหนึ่งคอแบบนี้นะคะขึ้นมามี3รวบ2รวบ2อย่างนี้เรียกพอหนึ่งคอ ทั้งหมด3ครั้ง โซ่2ถัก X นะคะ X หรือคอทอนะคะ บนกลีบ หน้าตาแพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้ถักวนมานะคะ วนมาเดี๋ยวงานจะมาจบฝั่ง ปิดงานแถวที่สอง ของลายนะคะเราจะถักวนมาจนมาถึงตรงจุดแรกที่เราเริ่มต้นตอนที่เราเริ่มตรงนี้ด้วยโซ่3นะคะโซ่3แทนด้วยพอหนึ่งคอนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ถักพอหนึ่งคอเราจะปิดงานโดยการที่วนกลับมาถักพอหนึ่งคอ เป็นหลักที่สามเหมือนกับแถวเหมือนกับพวกนี้นะคะ แล้วนับขึ้นไปตรงโซ่3นะคะแทงข้างบนแล้วดึงผ่าน นะคะเราจะขึ้นแถวที่สาม นะคะแถวที่สามเราจะถักดอกเหมือนตัวนี้นะคะแต่ว่าถักแค่ดอกที่สองก่อนดอกที่สามจะวนกลับมาถักที่หลัง เราดึงขึ้นเลยนะคะ อันนี้ถือเป็นกลีบที่หนึ่ง เราจะดึงทั้งหมด3ครั้งหนึ่งแล้วนะคะสอง สามดอกที่หนึ่งถักแบบนี้เลยนะคะ รวบนะคะแล้วโซ่สอง แล้วเราก็ถักกลีบที่สอง นี่ค่ะรวบตรงนี้โซ่หนึ่ง หลังจากนั้นนะคะมันจะถัก x ลงไปตรงกลางของ x ตรงนี้ ถัก x ค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วลายดอกนี้มันจะขึ้นตรงกลีบที่สองนะคะ เนี่ยค่ะตรง F ตัวที่สอง เราก็ดึงถักทีดึงสาม รวบขั้นด้วยโซ่สอง รวบนะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มค่ะ ดึงทีขึ้นมา สามครั้ง รวบ ปิดด้วยโซ่หนึ่ง แล้วถัก X ขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วก็ถักดอกลงไปตรง F ตัวที่สอง คั่นตรงนี้ด้วยโซ่สอง พันหัวเข็ม ดึงทีสามครั้งค่ะ รวบ โซ่สอง พันหัวเข็ม ดึงทีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม รวบนะคะ โซ่ แล้วก็ถัก X ดอกที่ขึ้นแถวที่สาม มันจะอยู่สับหว่างกันกับแถวที่หนึ่ง แล้ว พอหนึ่งคอที่เราถักตรงนี้นะคะ พอหนึ่งคอสามตัวหรือ F สามตัวเนี่ย มันจะกลายเป็นฐานของดอก หน้าตาของดอกออกมาจะเป็นแบบนี้ นะคะ ตอนนี้เราก็ถักวนมาแล้วเดี๋ยวเรามาปิดงานโดยการถัก กลีบที่สามลงไปที่ช่องนี้ค่ะ ปิดงานแถวที่สาม นะคะ เราจะวนกลับมาเพื่อถัก กลีบที่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็ จบงานโดยการที่ถักโซ่สอง ปิดตรงข้างบนกลีบ ที่สองตรงนี้นะคะ ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ตรงนี้นะคะ เพื่อถักแถวที่สี่ นะคะ แถวที่สี่หลังจากถัก X เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สอง แล้วก็จะถัก พอหนึ่งคอสามครั้งลงไปที่ช่อง ลายเราจะมีแค่สี่แถวนี้นะคะ ถักวนกลับไปมา อันนี้เป็นแถวที่สี่พอถักแถวที่สี่เสร็จแล้วลายก็จะวนกลับไปถักเหมือนแถวที่หนึ่งจะวนกลับไปแบบมาแบบนี้ วิธีดูว่าเราถักถูกไหมก็คือดอกมันจะสับวางแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ ถัก F สามครั้ง โซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก X โซ่สอง ถัก F นะคะสามครั้ง ตรงนี้ก็คั่นด้วยโซ่สอง X ลงบนกลีบที่สองวิธีถักก็จะเหมือนกับถักแถวที่สองจะแตกต่างตรงวิธีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ถักวนกลับมาแล้วก็มาปิดงานตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นงานเหมือนกับตอนที่ถักแถวที่หนึ่งกลีบก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวถักให้ดูนะคะ ลายเราจะมีอยู่4แถวนะคะ หลังจากที่เราถักถึงแถวที่4แถวที่4งานมันจะปิดตรง x ตรงที่เริ่มตรงนี้นะคะ มันก็จะเหมือนกับแถวที่1ทีนี้พอเราถักแถวที่4เสร็จแล้ว ผังเราจะวนกลับไปดูแถวที่1นะคะ ถัก1 2 3 4สลับกันไปแบบนี้ จนได้ความสูงตามต้องการนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแถวที่1ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่1แล้วก็ถัก x นะคะ แล้วก็เริ่มตรงนี้ด้วยโซ่1ถักกีบค่ะ นี่นะคะ ถักแถวที่1ที่2ที่3ที่4วนไปแบบนี้นะคะ จนได้ความสูงตามต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีลดกลางหมวกนะคะ นะคะมันก็จะถักเหมือนกับแถวที่1ที่เราถักผ่านมา เราจะถักตามลายนะคะ แล้วก็ วนมาจนถึงความยาวที่เราต้องการนะคะ ถ้าวัดความสูงตั้งแต่ตรงขอบนี้นะคะ ขอบด้านล่างจนถึงด้านบนของพี่ได้7นิ้วนะคะ ถ้านับช่วงลาย นี่นะคะ ถ้านับช่วงลายนับแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8ของพี่ได้8ดอกนะคะ พี่ได้7นิ้ว ตรงนี้ จะเก็บริมแล้วนะคะ จะเก็บริมขอบตรงนี้เพื่อที่จะลดตรงกลางนะคะ วิธีเก็บนะคะ งานเราจะมาจบเอาแถวตรงนี้พอดี ที่เราจะเริ่มถักตัว 3x เนี่ยค่ะ เราก็ถัก x ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักพอ1คอหรือ f ลงไป4ครั้ง ปกติเราจะถัก x โซ่2แล้วก็ตรงนี้เป็น f 3เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ ขึ้นด้วย x ต่อด้วย f 4ครั้ง แล้วก็ x นะคะ มันจะเหลือต่อ1ช่องอ่ะ5หลัก นับรวมทั้งหมด หลักเราจะลดลงจาก90นะคะ จะเหลือแค่75นี่นะคะ เวลาเก็บแบบนี้นะ พอเราถัก x เสร็จแล้วนะคะ ตรงกลาง ตรงนี้ เราไม่ต้องเชื่อมด้วยโซ่นะคะ เราถัก f ไปเลยค่ะ ถัก f 4ครั้ง นี่นะคะ พอถัก f 4ครั้งเสร็จแล้ว ตรงกลางเราถัก x เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ อันนี้ก็ถัก f ลงไป4ครั้ง F 4ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็งานจะมาจบเอาตรง X ที่เราเริ่มต้น ทีนี้เรามาดูวิธีลดแถวค่ะ เราได้ทั้งหมด75หลักนะคะ ถ้านับอันนี้4ตรงนี้1นับไปแต่ละช่วงรวมกันทั้งหมดของพี่ได้75หลักนะคะ75หาร15เราจะแบ่ง5หลักแล้วลดนะคะ ทีนี้เราเริ่มเลยแถวที่1ตรงนี้นะคะ เราจะลดโดยการที่ถัก F เราขึ้นโซ่3นะคะ โซ่3นับเป็นหลักที่1 F ตัวที่2นะคะ F ตัวที่3 F ตัวที่4ถ้าเรานับนะคะ ตรงนี้1 2 3 4 5เราถัก 4F แล้วเราข้าม1หลัก นั่นแสดงว่าตัวที่5ตัวนี้เราไม่ถัก เราข้ามมาถักตรง X เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะถัก 4F ข้าม1หลัก1แล้วนะคะ2 3 4 4F ข้ามหลักที่5แบบนี้นะคะ ถัก 4F ข้าม1หลัก ถัก 4F ข้าม1หลัก วนมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้นค่ะ เรามาดูวิธีเก็บกลางหมวกนะคะ แถวที่2นะคะ แถว1นะคะ เราจะถัก X ตรงกลีบที่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก F 4ครั้งลงไปตรงกลางช่อง เรานับแบบนี้เราจะได้5หลักนะคะ วนรอบงานจะมาปิดเอาตรงจุดเริ่มต้น ทีนี้แถวที่2เราจะลดกลางหมวกโดยการใช้ F เกี่ยวหน้านะคะ เราถัก F เกี่ยวหน้านะคะ ตรงนี้หลักที่1นี่นะคะ ตรงนี้หลักที่2 F เกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะ หลักที่3หลักที่4ถัก F เกี่ยวหน้า4หลัก ข้าม1หลักนะคะ ข้ามหลักนี้มา แล้วเราก็ถักไป4หลักค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ข้าม1หลัก ข้ามหลักนี้ แล้วก็ถักไป 4F F เกี่ยวหน้านะคะ F เกี่ยวหน้า4หลักข้าม1หลักวนรอบนะคะ แล้วงานจะมาปิดเอาตรงจุดเริ่มต้น งานออกมาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ปิดงานแถวที่2นะคะ ที่เราถัก F เกี่ยวหน้า4หลักข้าม1หลักนะคะ มาถึงตรงจุดเริ่มต้นหลักนี้ก็จะโดนข้ามเหมือนกันนะคะ งานก็จะมาปิดเอาตรงที่ โซ่3ที่เราเริ่ม โซ่3แทน F เกี่ยวหน้าหลักที่1เวลาเราปิดงานเราต้องแทงจากข้างหลังมานะคะ แทงแบบนี้นะ แล้วดึงผ่านค่ะ แล้วโซ่มันจะกลายเป็น F เกี่ยวหน้าทันทีนะคะ ขึ้นโซ่3โซ่3ตัวนี้แทน F เกี่ยวหน้าตัวที่1ถัก F เกี่ยวหน้าตัวที่2 F เกี่ยวหน้าตัวที่3ถัก F เกี่ยวหน้า3หลักข้าม1หลัก ข้ามหลักนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ พอข้ามมาเราก็ถัก เกี่ยวหน้า3หลัก ข้าม1หลัก งานจะค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็เป็นวงกลมนี่ค่ะ สอบเข้า F เกี่ยวหน้า3หลักข้าม1หลักนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราถักวนมา มันก็จะมาปิดงานตรงนี้ ก็จะเป็น2หลัก แล้วก็ข้าม1หลัก แล้วก็1หลักข้าม1หลักนะคะ เรามาดูแถวสุดท้ายที่เราจะปิดงานกลางหมวก นะคะ ตอนนี้เราปิดแล้วก็งานมันจะสอบเข้ามาแบบนี้ งานจะลดตามหลักนะคะ4 3 2แล้วแถวนี้จะเป็นถัก1ถัก1เว้น1นะคะ ขึ้นด้วยโซ่3เว้น1หลักนะคะ ถัก F เกี่ยวหน้า1หลัก แล้วก็เว้น1หลัก เว้น1หลัก F เกี่ยวหน้า1หลักวนไปแบบนี้นะคะ แถวสุดท้ายมันจะฝืนมือนะคะ เพราะว่าตัวลายมันจะดึงเข้าหาตรงกลางหมวก ถักหมุนไปตามวงกลมนะคะ ไม่ต้องฝืนเนี่ยค่ะ ใช้หมุนงานตาม เว้น1หลัก ถักเก็บมาแบบนี้นะคะ จนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็จะตัดไหม หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยน ใส่เข็มสอดแล้วรูดค่ะ นี่นะคะ ถักวนมาจนมาถึงตรงจุด เริ่มต้นจุดสุดท้ายนี้นะคะ แทงด้านหลังนะคะ แล้วดึงผ่าน พอเราดึงผ่านเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ตัดไหม เอาปลายไหมนะคะ ใส่เข้าไปที่เข็มสอด เราจะเหลือจำนวนห่วงทั้งหมดที่เป็นวงกลมเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เป็นช่องว่างแบบนี้ เราเอาตัวเข็มเนี่ยนะคะ สอดไปตรงหลัก นี่ค่ะ หลักอันบนสุดอะค่ะ สอดให้ครบก่อนแล้วค่อยรูดนะคะ เนี่ยบนครบแล้วก็รูด พอเรารูดกลางลายมันจะมาชนกัน นี่นะคะ บนไปอีกรอบนึง เพื่อให้ลายตรงกลางมันกระชับ แล้วเราก็เก็บเศษไหมด้านในค่ะ ถ้าใครจะทำปอมก็เส้นนี้เอาไว้มัดปอมได้นะคะ เดี๋ยวลิงก์ปอมปอมพี่จะลงวิธีทำไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ตามไปดูได้ ล็อกไหมเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำปอมตรงนี้เราก็ตัดได้เลย เราก็จะได้หมวกออกมาที่เป็นการเก็บ โดยงานมันสอบเข้าแบบนี้นะคะ วิธีเก็บขอบแบบนี้มันจะเหมือนกับ การถักนิตติ้งอะค่ะ ที่ใช้วิธีลดห่วงให้ห่วงมันดึงเข้าหาจุดศูนย์กลาง ทีนี้ถ้าใครต้องการหมวกสูงกว่านี้ก็สามารถถักเพิ่มความสูงได้ก่อนที่เราจะมาลดกลางนะคะ ของพี่เอาพอดีพอดีหัวนะคะ ของความสูงพี่ตรงนี้7 นิ้ว นะคะ เราก็จะได้หมวกลายดอกไม้3กลีบสวยๆแบบนี้นะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ